พี่น้องเลย สิบนาที กินข้าวก่อนจะไป ร้อนก็ร้อน ปิดโลโก้ไว้ ฮัลโหล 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 นานมากไม่ได้ขึ้นไลฟ์ ไม่ค่อยมีเวลา จักเอาเวลาไปเฮ็ดอิหยัง Afternoon, guys. Have lunch before going um meeting. ขอปิดโลโก้ โลโก้ โลโก้ที่ทำงานเลย มันร้อนมากอะ ไม่ถนัด แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง แป๊บหนึ่ง บ่ถนัดเลย เดี๋ยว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 สักครู่ Just a minute. Come back, come back.
เอากลับมาแล้ว Thank you. Just have dinner. Thank you you long. มาตลอดเลย Thank you.
ยังนะ ไปแล้วแป๊บเดียวมาแป๊บเดียว สิบห้านาทีพอ เหงื่อแตกเหงื่อแตน ห่อนพี่น้องเอ้ย มันร้อนอย่างนี้เนี่ย ขอบคุณสองไลค์นะคะ แม่กาวสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ได้เข้ามานานมากแม่กาว ทุกวันนี้ไม่ไม่มีเวลาเลยยุ่งมาก ไม่เจอนานจริงๆกำลังกินข้าว มาแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะไปแล้วแม่กาวขอบคุณค่ะ คิดถึง เอ่อ หมูสามชั้นใส่ผักกาดดอง ต้มหมูสามชั้นใส่ผักกาดดองเป็นยังไงเนาะลูกสาวเมื่อเช้าเพิ่งเข้าไปติดตามอีก account หนึ่ง ใช่ค่ะทำงานที่เดิม มันยุ่ง มันหลายเรื่องหลายราวแม่กาวก็เลยไม่มีเวลาขึ้นไลฟ์ไม่มีเวลาลงคลิป <coughs> ไหนจะทำงานไหนจะลูกไหนจะอะไรก็เลยแบบ เอาไว้ก่อนแล้วมันอยู่ตัวด้วยค่ะ มันอิ่มตัวด้วย มันอิ่มตัวทาง YouTube เข้าไปเล่นแต่ทางอ่าแพลตฟอร์มแบบ ที ทีนั่นน่ะ ไปเล่นคลายเครียด ลูกกวาง อันนี้เพิ่งพักเบรกจากที่ทำงานมากินข้าวแล้วก็จะกลับไปต่อ อืม แม่ส้มไม่ค่อยได้ขึ้นนะคะ แม่เกาขึ้นทุกวันใช่ไหม แม่ส้มห่างหายจาก YouTube ไปนานมากเลย อ๋อ ไปเที่ยวเมืองไทยสองเดือน ลูกสาวคนเล็กเป็นไงบ้าง ตอนนี้ไล่จับกันแล้วใช่ไหม หมดแล้ว อืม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  เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง ขอบคุณค่ะ ลูกกวาง ขอบคุณแม่กาวนะคะ ที่เข้ามาทักทาย เพราะว่าแม่สมศรีก็ไม่ค่อยได้ขึ้นนะคะ นานๆเดี๋ยวนี้ห่างหายจากพี่ยูไป ไปเยอะอยู่ ไม่รู้เวลาเอาไปทำอะไรหมด ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันทำไม ไม่มีเวลาเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนก็ยุ่งเหมือนกัน แต่ทำไมมีเวลาขึ้นขึ้นไลฟ์แต่ตอนนี้อ่ะ แทบจะหาเวลาจับขึ้นไลฟ์นี่แทบจะไม่มีเลย หลายเรื่องหลายราวอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด อ่า ตอนนี้เพิ่งได้สิบสองนาที เดี๋ยวจะขึ้นแค่สิบห้านาทีพอเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเตรียมตัวแล้ว จะต้องไปแล้ว มีไอมี appointment มีนัด ขอบคุณนะคะ ลูกกวางสบายดีนะคะ แม่กาวสบายดีนะคะ จริงๆ อิ่มตัวด้วย อ่า ก็ไปดูไอเข้าไปดูเหรียญหลังบ้านนี่โคตรตลกเลย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แม่กาวได้โล่แล้วใช่ไหม หรือว่ายังไง แม่ส้มก็ไม่รู้เหมือนไม่ไม่ไม่ค่อยได้เข้าไปหาใคร ไม่ได้ไปหาใครเลยนะคะ ตอนนี้คือแบบว่า ไองานตัวเอง อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด ไม่ได้เข้าไปหาใคร ไม่ได้ติดตาม ไม่ได้ไปแบบว่า ดูว่าตอนนี้โลกเขาเปลี่ยนไปอะไรยังไง อ่า งงว่าเวลาเราจะ ทำไฮไลท์แล้วเราทำยังไงเราเราก็งงนะมันมีอะไรปุ่มอะไรเข้ามา create highlight อ่า อะไรก็ไม่รู้เยอะเยอะ ยังเหรอทำไมเอารอมาหนึ่งปีแล้วเหรอ ก็ว่าทำไมเอ๊ะ เห็นผู้ติดตามแม่เกาเกินแสนแล้วน่าจะได้นะขนาดว่า ตอนนั้นบ้านใครนะ แกก็เพิ่งแกติดตามเกินแสน เกินแสนมาแป๊บเดียวแกก็ได้โล่มาเลยนะ แล้วแม่กาวทำเรื่องขอไปแล้วใช่ไหมคะ ทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ยโอ้โหเหงื่อแตก ทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ยเหงื่อแตกเหงื่อแตนแต่แม่กาวทำเรื่องขอไปแล้วใช่ไหม อ้าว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  ของ ของแม่ส้มอีกบ้านหนึ่ง อ่าถูกหยุดการสร้างรายได้ไปแล้วนะคะเพราะว่า ลงคลิปซ้ำนะคะ อีกบ้านหนึ่งอ่า บ้านบ้านอะไรเนาะบ้าน อะไรสักอย่างนี่แหละจำชื่อบ้านตัวเองไม่ได้นะคะอ่าถูกปิดการสร้างรายได้ไปแล้วไม่ยื่นอุทธรณ์ไม่ทำอะไรเลย หลายเดือนแล้วแหละหกเจ็ดเดือนแล้วแหละ ก็เลยปล่อยเลยตามเลย รอบสองอะไรอ่ะ หมายถึงอะไรลูกกวางห้าสิบสามกับศูนย์สาม ไม่มาถึงสักทีอือฮึ ก็คือไม่กาวทำเรื่องมาแล้วใช่ไหมคะหรือว่ายังไง เล่าสู่กันฟังเด้อ แม่สมศรีก็จะมีเวลาช่วงนี้ตอนเย็นกลับมาก็อะไรก็ ตอนเย็นกลับมาก็เหนื่อยนะคะนอนอย่างเดียวนะคะ นานๆทีถึงจะโผล่มานะคะ ยังไม่ได้ลงคลิปไม่เดี๋ยวนี้ไม่มีคลิปยาวให้ลงเลยนะคะพี่น้องเอ๋ย ขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะไปแล้วคือแม่คือกันแม่ส้มไม่ทำอะไรสักอย่างคือกันจริงๆใช่ไหมแม่สมศรีก็ไม่ทำอะไรเลยไหม คือแบบ อยากจะอะไรก็แล้วแต่นะคะเอออยากจะปิดการสร้างอะไรก็แล้วแต่นะปิดเลยค่ะเพราะยังไงก็ไม่มีเวลาลงคลิปอยู่แล้ว ไม่ ลูกกวางไม่ใช่อีสานสมศรีอีกบ้านหนึ่งไลฟ์สไตล์สมศรีอะไรสักอย่างนี่แหละเนี่ยจำจำชื่อบ้านตัวเองไม่ได้อีสานสมศรี ยัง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 เปิดการสร้างรายได้ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้ลงคลิป อ่าลูกชายปังคลิปช็อตใช่ไหมจัดไปเลยลูกกวาง ปังคลิปช็อตก็จัดไปเลย แล้วแต่ใช่ไหมแม่กาวบอกว่าแล้วแต่ไปแล้วไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะสายเพราะว่ามีนัด ไปรับลูกที่โรงเรียนแล้วก็ไปไอประชุมไปแล้วนะคะขอบคุณลูกกวางขอบคุณแม่กาวที่เข้ามาทักทายเด้อเดี๋ยวมีเวลาก็จะไปเยี่ยมไปหานะคะ อ่าลูกกวางนะคะโอเคโอเคแม่กาวนะคะไปแล้ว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  บ๊ายบาย love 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 เอ้าทำไมมันไม่ออก